นายอภิวัฒน์กวางแก้วประธานเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV แห่งประเทศไทยบอกว่าระบบประกันหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามีการพัฒนาสิทธิประโยชน์ด้วยการเข้าถึงยาต้านไวรัสการรักษารวมไปถึงการจัดบริการตรวจเลือดแบบสมัครใจที่เป็นการป้องกันและค้นหาผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสามารถเข้ารับการตรวจเลือดฟรีปีละ2 ครั้งไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเท่านั้นแต่เปิดให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในทุกสิทธิ์เข้ารับการตรวจเลือดได้ฟรี ล่าสุดมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมติปรับหลักเกณฑ์การจ่ายยาต้านไวรัส HIV ในผู้ป่วยทุกคนโดยไม่จำกัดค่าเม็ดเลือดขาวหรือ CD4 จากปัจจุบันที่กำหนดให้ต้องมีค่า CD4 ต่ำกว่า 350 ลงไปทั้งนี้จะเริ่มจ่ายยาในปีงบประมาณ 2558 ส่วนทิศทางการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพหลังจากนี้นายอภิวัฒน์กล่าวว่าต้องการให้กองทุนหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ากองทุนประกันสังคมกองทุนสวัสดิการข้าราชการและกองทุนรักษาพยาบาลแรงงานข้ามชาติมีสิทธิประโยชน์ในการรักษาที่เท่าเทียมกัน ปัจจุบันกองทุนประกันสังคมมีสิทธิประโยชน์น้อยกว่าระบบอื่นจึงต้องการให้ปรับเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ไม่จำเป็นต้องรวมเป็นกองทุนเดียวกันโดยสามารถแยกการบริหารเพื่อให้มีสิทธิประโยชน์เท่าเทียมกันได้